หลายคนคงจำเรื่องราวของซ้อลูกปลาได้นะครับที่มีโอ้โหเรื่องราวดราม่ากันในตอนนั้นนะครับที่เป็นท้าวแชร์แล้วปรากฏว่ามีการเปียร์แชร์ไปนะครับและไม่มีเงินมาคืนให้กับกลุ่มแชร์ที่ซ้อลูกปลาเนี่ยเป็นท้าวนะครับปรากฏว่ามีการบุกมาถึงบ้านแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันโอ้โหเพื่อจะต้องการเงินนะครับและนำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีกับซ้อปลานะครับที่ ในข้อหาฉ้อโกงนะครับล่าสุดทางตำรวจกองปราบปรามได้มีการบุกไปที่บ้านนะครับของทางซ้อลูกปลานะครับหลังจากที่ศาลได้ออกหมายจับในข้อหาฉ้อโกงเนี่ยนะครับเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมนะครับกองปราบปรามได้บุกเข้าไป จับตัวซ้อปลานะครับแต่ปรากฏว่าบุกเข้าไปเนี่ยพบเพียงเอ่อนายจตุพลปิ่นทองพันธ์ซึ่งเป็นสามีของซ้อลูกปลานะครับอายุสามสิบแปดปีครับเป็นผู้ต้องหาเช่นเดียวกันครับตามหมายจับของศาลอาญานะครับข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนในลักษณะของแชร์ลูกโซ่นะครับที่บ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่ แปด ตำบลคลองลีอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นายจตุพลพร้อมกับนางสาวกมลวรรณปิ่นทองทรัพย์หรือว่าซ้อปลามาดามลูกเหนียงเนี่ยครับหรือว่าซ้อลูกปลาอายุ ยี่สิบห้า ปีภรรยาและก็กับพวกนะครับมีพฤติการในการโพสต์ เฟซบุ๊ก ชักชวนบุคคลทั่วไปครับให้นำเงินมาร่วมลงทุนกับธุรกิจซื้อขายสินค้าออนไลน์จำพวกเครื่องสำอางลงทุนเล่นแชร์วงต่างๆที่ตั้งขึ้นมาจำนวนมากเลยนะครับรวมถึงมีการลงทุนกลุ่มออนไลน์ครับเป็นเงิน ผลกำไรสูงนะครับอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนร้อยละยี่สิบต่อเดือนและยังมีพฤติการเป็นนายทุนปล่อยให้กู้ยืมเงินซึ่งช่วงแรกเนี่ยมีการจ่ายเงินเป็นผลตอบแทนมีการเปิดให้สมาชิกเปียร์แชร์จริงตามคำโฆษณาทำให้มีผู้หลงเชื่อนำเงินมาร่วมลงทุนเป็นจำนวนมากครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะนะครับก็จะเริ่มบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายเงินปันผลและก็ไม่ยอมให้สมาชิกเนี่ยสามารถจะเปียร์แชร์ได้อ้างว่าถูกยักยอกเงินบ้างครับแล้วก็ติดปัญหาอะไรต่างๆนานาบ้างนะครับกระทั่งเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมานะครับมีการออกมาโพสต์ ซ้อลูกปลาเนี่ยนะครับยอมรับว่าวงแชร์และก็บ้านออมเงินต่างๆทั้งหมดเนี่ยล่มแล้ว อ้างว่าเจ้าที่ตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงินทำให้ลูกแชร์บางคนเนี่ยไม่ไว้ใจครับแล้วก็แห่ถอนเงินคืนกันไม่มีใครส่งแชร์และเงินออมต่อไปทำให้ตอนนี้เนี่ยไม่มีเงินจะจ่ายคืนให้กับลูกแชร์และก็บ้านออมเงินที่เหลืออยู่แล้วขอหยุดการทำธุรกรรมทั้งหมดนะครับแล้วก็จะ ทยอยครับคืนเงินให้กับสมาชิกต่างๆนะครับทำให้เนี่ยบางคนเนี่ยไม่พอใจแล้วก็เกรงว่าจะเสียเงินสูญเงินนะครับหลายร้อยคนเลยนะครับมีการบุกไปที่บ้านพักของซ้อลูกปลานะครับเพื่อจะ ทวงเงินกลับมาคืนในเรื่องของการลงทุนไปนะครับมีการถึงขั้นรุมทำร้ายร่างกายซ้อลูกปลานะครับฉุดกระชากจิกผมจนเจ้าที่ตำรวจนะต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยนะครับแล้วก็พบว่ามีผู้ตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อนะทั้งในและต่างประเทศเนี่ยกว่า สองร้อยสี่สิบแปด รายมูลค่าความเสียหายเนี่ยกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการทยอยเข้าแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนตามโรงพักท้องที่ต่างๆเพื่อจะเอาผิดด้วยนะครับแน่นอนครับว่า เรื่องนี้เนี่ยมีการจับกุมได้แค่เพียงตัวของสามีซ้อปลาในขณะนี้นะครับและก็ปฏิเสธนะครับทุกข้อกล่าวหาเบื้องต้นนะครับแล้วก็มีการนำส่งนะครับพนักงานสอบสวนกองกำกับการสี่บกปคปสต่อไปดำเนินการตามกฎหมายนะครับและจะเร่งติดตามจับกุมตัวนางสาวกมลวรรณหรือว่าซ้อปลานะครับผู้ต้องหาสำคัญอีกรายที่อยู่ระหว่างหลบหนีเนี่ยนะครับ ซึ่งน่าจะยังกบดานอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะครับกำลังเร่งหาเบาะแสและก็ติดตามจับกุมตัวนะครับตามข้อมูลเนี่ยมีการกล่าวอ้างนะครับว่านาง ซ้อลูกปลาหรือว่านางกมลวรรณเนี่ยครับเออกลายเป็นนกรู้ครับล่องหนเล่นแง่ปั่นหัวตำรวจนะครับนัดมอบตัวแต่ว่ากลับนะครับมีกลุ่มบุคคลเนี่ยช่วยเหลือพาตัวเองหลบหนีทำเอาตำรวจเนี่ยไปรอกันเก้อเลยนะครับและเบื้องต้นเนี่ยก็มีรายงานครับว่าทาง เอ่อผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ยทราบถึงพฤติกรรมผู้ต้องหานะครับที่มีความพยายามหลบหนีและมีคำสั่งเด็ดขาดเลยครับว่าใครที่ขัดขวางหรือให้การช่วยเหลือเนี่ยต้องถูกจับกุมทันทีพร้อมทั้งสั่งขุดคุยหรือประวัติบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้ากรณีของซ้อลูกปลาครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ